สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปกับไอ้ตัวเล็กนี่หน่อยสิ เดี๋ยวจะไปคันนี้แหละ ไปกับ มุกน้อยดับซิ่ง เดี๋ยวแอบถ่ายรูปไปโพสต์ใน Facebook ก่อน <laughs> ไปด้วยไปด้วย เปลี่ยนผู้โดยสารครับเมื่อกี้พี่วุฒิไปเดี๋ยวเราไปบ้าง คนละเที่ยว <laughs> จ้าเอ
ของหลาย
รถบานรถโดเรมอนอู้ของขนมหลายเถอะวะ
ซื้อมาให้ทีมงานแต่อันสปอนเซอร์พี่ว่าซื้อมา
โอ
เสียไว้ให้ทีมงานตอนเที่ยง
้
แนวเห็นทาง
นั่งทั้งนี้แนมยากเลยมันสูงดิ นี่ หันนี่ดู
<laughs> ขี้ลายอยู่บ่
<laughs> นอนนี่บ่
นอนบ่ซุมื้อ
โอ้นอนบ่ทุกวันเลยครับ
ป่วนเอาน้ำสะได้บ่ยัง
อาบน้ำซะพ่อม
แม่นเอาน้ำสะใส่สินอาบเสื้อผ้ากระตากน้ำกลนอยู่ค่ะ
โอ้นี่แหละครับชีวิตรถดำ บ่ได้สวยหรูคือที่ทุกคนคิดเด้อครับเด้อ
ย่านติ่งอยู่
โอ้อาบน้ำสาวนี่แหมโอ้
เอาเป็นหยัง กับผู้อื่นอาบเขาก็อาบเนาะ
<laughs> ดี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 ครับที่ดีอยู่ที่เฮาสามารถอยู่กับคนอื่นได้นะผู้หญิงคนเดียวมั้งในทีม
นี่แต่ก่อนมุกมาแหลกๆมาแลนกับเขาแหลกๆมุกไปอาบน้ำปั๊มใกล้ปานใดมุกก็ไป บ่ทันสนิท
ธรรมดาเฮาผู้หญิงเนาะ
พอสนิทปุ๊บสำนั้นละพี่ตักน้ำให้หนูหน่อยหนูจะอาบน้ำ
<laughs> โอ
ใส่สิ้นอาบเลยวะ
ใส่สีดับเลยครับอยู่นี่จักมื้อเลยนี่
ตั้งแต่อยู่ขอนแตกอะแลนตั้งแต่อยู่ขอนแตก ก็ย้ายมานี่เฉพาะอยู่นี่4-5 มื้อบ่เท่าแก่มัน
อ๋ออยู่บ่อนี่4-5 มื้อแล้ว
ตั้งแต่เปิดฤดูกะ มุกแลนหลังเกี่ยวเขา400-300เทื่อละ
อยู่นี่เขาแล่นเที่ยวจักบาททางนี่
ร้อย
ฮะ
หมายถึงเรือระดับเรือคือราคาเต็ม
อ๋อ ราคาเต็มไหม
จักเท่าไหร่200 200คือ200บ่200 เขา
รถดำเขาก็เหลือ100
200 20 2 20แล้วแต่เขาสิรับ
อ๋อ แล้วแต่ระยะทางเนาะไกลๆส่วนมากก็สิประมาณ2 ยี่พร้อมดันประมาณนี้แหละ แมคโคร80ในนา20รถไถ20จังซี่ล่ะวะรถดำ100ประมาณนี้ครับ โอ้ <laughs> ไปใส่ไฟมาใหม่บังเลยบัดนี้ ใครอยู่ทางพุ่นมันต่ำเนาะ
เนี่ย
ทางพุ่นแนมเห็นพอดีเหรอวะ
บ่ได้โหลด บ่ได้โหลดเบาะ
เฮ้ย ทางไหนวะ โอ้โห โอ้ แล่นอยู่คันสี่คันห้าคัน
สี่
สี่คัน
ตอนแรกสาม
ปีที่แล้วมุกแล่นกับผู้ใด
จะตา
บ่แม่นทีมนี้แม่นบ่ ปีนี้มาแล่นในทีมนี้
ออกตั้งแต่ออกรถมาก็แล่นจาตาตลอดบัดนี้จาตาบ่มีงานหน้าฝนก็เลยมาแล่นนำเขามาแล่นรวมกับเขาหน้าฝน ได้อยู่ยาวเลยบัด
อ๋อ
ทางพุ่นเขาบ่ได้เอิ้นไปแล่นก็เลยอยู่นี่เอา
อืม หม้องใดก็ไปเบิดแล้วว่าแต่มีงานเนาะ
แม่น ว่าสิหาค่าอะไหล่แต่ง
อืม
ได้เงินมามี
ไปเฮ็ดไฟเบิดจักบาทนี่
เฉพาะไฟ45,000มุกเฮ็ดเบ็ดเสร็จพวก เฮ็ดสีเฮ็ดหยังนำก็65,000
โอ้ เฉพาะแต่งนี่เบิด5 6 7หมื่นครับ กันชนใส่ได้จักมื้อกันชน <laughs>
จังมือ
เออ
โอ้ สุดได้นอนเลย
เออ
ตอนแรกเทกองใหญ่เป็นหยัง มุกได้เทคันแหลกตลอดเลยงานเนี้ยสิ
โอ้ยมุดครับมุดมุดบาดทีนี้
ต้นมะพร้าวก็พ่อต้นมะพร้าว
เรียบร้อย ได้เข้าก่อนหมู่เลยครับ เบิกเลิกเลย
กิ่งใหม่แหม
แคบอีกต่างหาก โอ้โหบ่เป็นหยังครับ เซียน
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 เซียนปานใดก็ลบกิ่งใหม่บ่ได้เลยเต็มหัวเลย
เซียนเฟอร์นิเจอร์หลายแล้วครับระวังยากเด้นี่
นี่เด้ต้นมะพร้าวนี่ พูดว่า ก็น้อยๆอยู่วะบ่เหนียวดอกมั้ง เฟอร์นิเจอร์ จม
เฟอร์นิเจอร์เยอะครับ
เอาเดี๋ยวก็จมเอา
<laughs> อย่าว่าเรียบร้อย
ขึ้นได้อยู่
เรียบร้อย
มันเป็นดินทราย
เรียบร้อยครับ ปกติจมในทางพุ่นเด้หลายนักคนขับครับ
นะพี่รอนี่นะพี่
บ่ ปกติจมทางพุ่นครับนี่จมทางพี่วะ
พี่วุฒิขึ้นกะจมฟังพี่วุฒิเทกล้องไง
สบาย
จะหนึ่งดีกว่า <laughs> มืน เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ <laughs> เออโยกหน่อยเอาจังหวะอีกหน่อย เรียบร้อยครับมุกน้อยน้ำซิ่ง โอ้เที่ยวแรกเลยครับนี่
บอกแล้วลงขั้นแรกที่ได้บันไหลตลอดเลย
ประมาณลง เรียบร้อย <laughs> มันลื่นครับมันลื่น เอาละบัดนี้ <laughs>
เนี่ย
เนี่ย
ลงคันแรกที่ไรวันไรทุกทีเลย
โอ้ <laughs> เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ทำนี่ ดีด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  จะไปอยู่แล้วเมื่อกี้น่ะ ได้อยู่แล้วทางนี้จมไหม โอ้ติดดินทรายครับ ติดดินทรายนิดหน่อย ใส่เกียร์เลย ใส่เกียร์เลยพอแล้ว <laughs> เอาลงกันลงกัน เอาลงกันนะ ฮะ ขุด
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น
ยกก่อนยกก่อนยกน้ำขึ้นอีก ที่จริงถ้า มีจอบขุดออกนิดหน่อยก็น่าจะได้ครับ มีจอบไหม
นี่จอบ
เออมีจอบอยู่ <laughs> เออ
เข้าคันแรกที่ไหน
มุกตัวเล็กๆครับขยันครับ นี่ไงพี่จอบ เห็นไหม เอาอะไรขุดเอาเสียมดีกว่าป่ะ นู่คนขับอยู่นู่ ผม มา
พร้อมแล้วติ
ผมแล้ว
เอาดำลงก่อน
เอาดำลงก่อน ได้บอได้บอ เอายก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  ดึงอีกพี่ถอยหลังอีกนิดนึงเออนั่นแหละจะได้ยันหน่อย มันชันเกินไปครับมันต้อง
เอาเดินหน้าเลยเดินหน้า
โอ้ล้อลอยแล้วใส่เกียร์ก็ล้อหมุนแล้ว ใส่เกียร์ล้อมันก็จะหมุนมันพ้นดินแล้วครับ นี่นิดเดียวเองนะ เดี๋ยวทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนเดี๋ยว เอาลงก่อนเอาลงก่อน เฮ้ยมันจะไปได้บ่นี่ ไม่ขึ้นครับ
ยังไง
เดี๋ยวไปดูทางนู้นหน่อยทางนู้นจมลึกบ่
บอครับ มันฟรีนะ มันฟรีอ่ะ
มันลื่นครับมันลื่น <laughs> น้อยเรียบร้อยเที่ยวแรก เหมือนจะไปอยู่นะล้อหน้าก็ไม่จมครับ
อ๋อว่าหนักข้างหน้ามั้ง
<laughs> เที่ยวแรกนะดิน
ติดไหม
มันต้องดึงมาหลังเยอะๆหน่อยพี่ฝาท้ายต้องดึงมาข้างหลังเยอะๆหน่อย อีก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 โอ้ ใส่เกียร์เลย มันสูงเกินไปครับนี่ล้อมันลอยแล้วเนี่ย <laughs> เออเอาให้มันลอยอย่างนี้แหละ เอาดินใส่เลย <laughs> หน้าหมอบไปดิโอ้แต่นั่นล้อหน้าไม่จมครับ ล้อหน้าไม่จม
โอ้
โอ้
มันเป็นใส่เนาะ
เออ ดินมันเปียกได้นะตรงรอยเห็นมั้ย
คนอื่นกินของแล้วว่าแต่ของยังจมอยู่
มันหนักอะไรวะ ทำไมมันจมวะ เออ
มาแล้วตั้งแต่ที่ถอยแล้วเนาะ
เออ เออรถคันนี้มีคนช่วยเยอะเลยนี่ <laughs> ถ้ารถผู้ชายขับผมมีคนซอยเลยนี่
ยัง
<laughs> ถ้ารถผู้ชายขับผมมีคนซอยก็ขึ้นไล่มันนี้เลยนี่
<laughs> แมนแมน กับทีมงานมาให้นำจอดคอยสู้กัน
อ๋อจมข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ล้อหน้าไม่จมครับ
มันยก
ยุบไหมล้อหน้าฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อมันยกดังซื้อมันกด
เออ มันจะได้นะ เอาดินใส่แล้ว <laughs> ขึ้นเลยแบบนี้นะ มา โอ้ถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ไอ้แก้วถอยหลังก่อนนี่ <laughs> มันต้องถอยหลังเอาจังหวะโยกโยกนะครับ ดินมันเปียก จะไปได้แล้วนะ จริงๆถ้าโยกยาวๆไปได้แล้วเนี่ย
มันตีดินทรายไหม
อืม โอ้ เอาเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วอีกหน่อยนึง ถอยหลังอีกได้ถอยหลังไปให้มันมีจังหวะโยกอย่างหน่อยได้อยู่
ต้องใช้
<laughs> เออเขาสิจอดยิงเขาแล้วครับเจ้าของเอารถขึ้นพันได้อยู่
พอดินเหนียวใครแน่พอดินทรายไปบ่เป็นเลย
<laughs> เอาเกือบขึ้นแล้วเกือบขึ้นแล้ว เกือบแล้วครับเกือบแล้ว ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน เออนั่นแหละใส่เลยเกียร์สองเลย เอ้ยได้แล้วได้แล้วหมาน
ปืนจอยที่เขาจะโค้งจม
หมานแห้ง มุกตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ละมุก
47สั่งลาสุด47
โอ้ตัวหน่อยๆ47 โลเสียว่ะ
แต่ก่อนหา12
เฮ้ยจอยลงนะ
เมียนจอยลง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ
23เขา 24 24
ยี่โย เข้า24แล้วครับ เอาใส่ขึ้นไป
ใส่แล้ว
ไปไปไป โอ้เขากินเขาเบิร์ดนี่จากล่ะ
สิถามว่าน้อง
<laughs>
โอ้เมื่อยเลย ไปกินเตี๋ยวนำกันเนาะเฮา
เฮ้ยพี่วุฒิจะพาไปกินข้างนอกบ่
เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวของร้าน
อ๋อ
หลวงวัตถุ เห็นตรงทางเฒ่าแก่เห็นเขาว่าตำรวจสิเขามาว่าให้เขามาอยู่
เฮ้ยตำรวจมาอย่าง
แจ้งชาวบ้านแจ้
โดนแจ้ง
งรถมุกนี่นะคันเดียว
เออเรียบร้อย
นี่เขาว่าบ้านเลยโค้งนี่
มื้อเช้าประเทศทางบุญบ่
แค่นี้แค่นี้
อืม
แต่ไปแลนเทพื้นแต่มือแหลกสิมา ตอนนี้เขาว่าโทรดังเหมือนรถนะเขาออกจากบ่อนะเขาคืนนี้ปุ๊บ เขาต้องเปลี่ยนเกียร์นี่ ช่วงโค้งนำอีกเรียบร้อยเลย
<laughs> โดนแจ้งจับ กะจะแจ้งเกินแล้วโดนแจ้งจับ คือเขาจอดยิงเขาแล้วนะ
บ่หูป่าได้ดอกเพราะว่าป่าแจก
บ่มาดอก
แมคโครจอดแล้ววะ
จอดแล้วจอดแล้ว
แอนแอน อู้เฮ็ดบาปกันแฮงเนาะ
เออโอ้ไปจมเนาะ เรียบร้อยเลย อ่ะเดี๋ยวน้องจะพักกินข้าวแล้วครับมา ก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ